ฝั่งกระทรวงอุตสาหกรรมโชว์ผลงาน เก้าสิบ วันผ่านการดำเนินงานขับเคลื่อน สาม แกนหลัก ย้ำการบังคับใช้กฎหมายกำกับดูแลตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเข้มงวด และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้ออกมาบอกนะครับว่าภายหลัง เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้กำหนดนโยบายเร่งด่วน สาม เดือนที่สามารถทำได้ทันทีเพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมให้มีศักยภาพเป็นฟันเฟืองเศรษฐกิจใหม่สำหรับกระตุ้นรายได้ โดยมวลรวมของประเทศครับพร้อมกับเดินหน้าขับเคลื่อนการดำเนินงานใน สาม แกนหลักก็คือสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคม โดยแบ่งการดำเนินงานตามภารกิจของหน่วยงาน โดยทางด้านของสิ่งแวดล้อมกำกับดูแลโรงงานอย่างเช่นมีการบังคับใช้กฎหมายกำกับดูแลและตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเข้มงวด พัฒนาระบบรายงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อลดการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีการส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวครับ Green Industry ทั่วประเทศ ส่วนในด้านของเศรษฐกิจครับกระตุ้นเศรษฐกิจมีการเสนอทั้งเรื่องการตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลและคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติจัดงานแฟร์กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศส่งเสริมพลังงานสีเขียวปล่อยสินเชื่อลดโลกร้อนตามนโยบาย บี ซี จี และ Net Zero ทางด้านสังคมครับช่วยเหลือสังคมคุ้มครองผู้บริโภคมีการคุ้มครองผู้บริโภคตรวจสอบและยึดอายัดผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานอย่างเข้มงวด ให้มีการผลักดันครับโรงงานอุตสาหกรรมต้นแบบที่ดีทั่วประเทศ ในขณะที่ Big Project ครับก็คือการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยสนับสนุนอุตสาหกรรมน้ำตาลเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับ